สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศ หลังเลิกงาน <laughs> ของผมนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปนะครับ ก็เลยถือโอกาส ช่วงเลิกงานนี้ก็ พูดคุยกับ ทุกคนฮะ ว่า ช่วงที่แล้วกับ เดือนถึงเดือนนี้ครับผมทำอะไรบ้างนะฮะอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็ เดือนที่แล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ บัวตองนะฮะ แม่อูคอนะฮะ อำเภอ ขุนยวมนะครับ บรรยากาศก็สวยงามนะครับ สวยงามมาก เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกที่หนึ่งครับที่ถือว่ายอดฮิตนะครับช่วงนี้ ใครชอบกางเต็นท์ก็ สามารถ กางเต็นท์นอน กินบรรยากาศได้นะฮะ แล้วก็จะมีบางคลิปครับที่ไม่ได้ลงนะครับ ก็ จะเป็นคลิป คือเป็นคลิปที่ถ่ายไว้แล้วก็ ถ่ายไม่เสร็จนะครับก็คือไม่ได้ปฏิปต่อกันนะฮะก็เลยไม่ได้ลงนะครับ
ก็จะเอามีดไปส่งให้กับ น้องแม่นะครับ ก็ น้องเขา ให้มาทำด้าม กับฝักให้นะครับ กับฝักนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปส่งให้ตอนเย็นนะฮะ เป็นมีดของ น้องแม็กนะครับ น้องแม็กห้องผ่าตัด วันนี้ก็เปิดขวดได้นะครับ เหมือนปลาฉลามนะครับ น้องเขาออกแบบเองครับ มีดทรงนี้นะครับ
ก็เป็นคลิปที่ถ่ายไม่เสร็จนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงนะฮะ ตอนนี้ผมก็ขับรถมาถึงสี่แยกไฟเขียวไฟแดง ในตัวเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืน เงียบสงัดเลยนะครับตอนนี้ ไม่ค่อยมีรถผ่าน ไปมาเลยครับ พี่กลับตอนกลางวันครับ เดี๋ยวผมก็ โอ้มาหนึ่งคันฮะ เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวไปทางซ้ายมือของผมนะฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมจะเป็นเจ้าถนนแล้วนะฮะเพราะว่า ถนนนี้มีแต่ผมคนเดียวนะฮะ <laughs> เอาละครับตอน บรรยากาศเงียบสงัดเลยนะฮะ ข้างหน้าผมทางขวามือนี่ก็ เป็นเซเว่นนะฮะ ถัดมาก็จะเป็น โรงแรมใบหยกนะครับ ก็ ซ้ายมือผม ก็จะไปทางนี้ก็จะเป็น ที่ทำการไปรษณีย์นะฮะ ก็จะมีคลิปบางคลิปนะครับที่ ฝากขายมีดด้วยนะฮะ
อนุญาตฝาก ออกยากครับ มีด เล่มนี้ฝากขายที่ร้านเรนูโอท็อปนะครับเป็นมีดมงนะครับ มีดนี้ก็ เป็นมีดที่ เขาเรียกว่าไงนะฮะ ลองตีนะครับลองตีออกมา ดูเฉยๆนะครับว่ามัน พอตีได้ไหมนะครับมีดทรงนี้ผมไม่เคยตีนะฮะมีดมงเนี่ย และมีด บางทรงนะครับที่ผมไม่เคยตีผมก็ บอกตรงๆนะครับว่าผมไม่เคยตีนะครับ
ก็เป็นมีดที่ระลึกนะครับ แต่สามารถใช้ได้จริงนะครับ ก็ ไม่ได้มี ไม่มีเวลาลงนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงนะครับ ก็ถือโอกาสวันนี้ลงเลยนะฮะ มันก็จะมี คลิปที่กำลังถ่ายอยู่นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ อาจจะลงในคลิปหน้า และ ต้องดูก่อนนะครับว่ามัน ยังไงนะครับ ถ้าไม่ดียังไงก็อาจจะไม่ลงนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ ทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ค่ำคืน บรรยากาศ บ้านผมก็ประมาณนี้นะครับ ครับช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วนะครับ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ รักษาสุขภาพ กัน ด้วยครับ ช่วงนี้ก็ไข้หวัดระบาดนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ